สรุปกิจกรรมประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568 สกร.ระดับอำเภอท่าใหม่นำบุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมบริจาคโลหิต ในวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ วัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวง สกร.ระดับอำเภอท่าใหม่ นำบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหา 2568 สกร.ระดับอำเภอท่าใหม่จัดกิจกรรมโครงการค่ายทักษะชีวิต รู้คิด รู้ทัน ป้องกันภัยจากสถานการณ์ฉุกเฉิน ระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 สกร.ระดับอำเภอท่าใหม่ดำเนินการสอบประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ NNET ให้กับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอท่าใหม่ ในวันที่ 24 ถึง 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 จัดกิจกรรมโครงการค่ายนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอท่าใหม่ เสริมสร้างคุณภาพชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ณ อบจ.จังหวัดระยอง และศูนย์การเรียนรู้แปลงขยะเป็นพลังงาน